นะครับมีข้อแนะนำมาครับในการฝึกจังหวะสามช่าซึ่งเป็นจังหวะที่มือใหม่นะครับที่เป็นผู้สูงวัยนะครับค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไร เติบโตมากับจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่มือใหม่นะครับ สำหรับผู้สูงวัยทุกท่านนะครับน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็ครูตัวจะแนะนำจังหวะนี้ให้มือใหม่ที่เป็นผู้สูงวัยเนาะนะครับหรือท่านผู้สูงวัยที่กำลังหัดเล่นกีตาร์อยู่ตอนนี้นะครับเอาไปฝึกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับจะสอนเล่นควบคู่กับ backing track ได้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปง่ายๆเนาะ จังหวะสามช่าคืออะไรอ่ะครูตัวจะขอเปิดก่อน จังหวะสามช่าอย่างนี้ เจตึงตึงตึงอย่างเงี้ยตึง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 อย่างเนี้ยอย่างนี้นะทีนี้ครูตัวเล่นจะเล่น เฉพาะเบสให้ดู ทีนี้เวลาฝึกในคลิปนี้นะครับครูตัวจะให้เล่นอย่างนี้ครับดูตัวอย่างกันนะ2 3 4หรือว่าคอร์ดเดียว เล่นเฉพาะเบส นะครับเดี๋ยวเบรกไปก่อนเดี๋ยวเบรกไปก่อนทีนี้มาดูนะครับ เดี๋ยวได้ดีดแน่นอนแล้วท่านก็จะได้ฝึกแน่นอนนะครับทีนี้มาดูนะครับสัดส่วนนะครับเราดูลักษณะการดีดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับถ้าคุณตัวเล่นอย่างนี้นะครับมีเครื่องหมายอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับให้ดีดลงโดยใช้นิ้วโป้งนะทุกท่านนะครับดีดลงโดยใช้นิ้วโป้งนะจะคอร์ดไหนก็แล้วแต่ให้ดีดลงโดยใช้นิ้วโป้งส่วนมีเครื่องหมายอย่างนี้นะตัว V อย่างนี้นะครับให้ดีดขึ้นโดยใช้นิ้วชี้คือดีดขึ้นอย่างนี้ ดีดงัดขึ้นอย่างนี้นะ ลงนิ้วโป้งขึ้นนิ้วชี้นะครับทีนี้มาดูอันดับที่2ที่เราต้องฝึกก็คือ สมมติคุณตัวดีดเป็นคอร์ด D minor เมื่อกี้นะครับให้ทุกคนท่องอย่างนี้ครับ จังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะ1 1 2และ3 4 1 2และ3 4เวลาเรานับนะครับหรือว่าเบสมันจะเดินอย่างนี้1 2และ3 4 1 2และ3 4 1 2และ3 4 1นะครับถ้าโน้ตจริงๆถ้าในคีย์ D minor ตรงนี้จะเป็น D D นะครับ D A C นะครับแล้วก็ลงมากลับมาที่เดิมเป็น D เหมือนเดิม นะครับซ้ำไปนะครับซ้ำมาอย่างนี้เนาะ เวลาเราเล่นนะครับก็คือถ้าเป็นเบสนะอันนี้สอนให้ดู จะมีคนที่เล่นได้อยู่นะครับให้เล่นอย่างนี้นะ D ช่อง5เนาะสาย5นะครับ D อีกทีนึง ต่อไป A ครับช่อง6สาย6ช่อง5แล้วก็ C ครับ ช่อง3แล้วก็กลับมา D minor ดูนะครับตึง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  ตึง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 อย่างนี้นะครับเวลาท่องก็ D D A C D D A C D วางคอร์ดอย่างนี้นะครับ D คือนิ้ว3 D D A นิ้ว3เหมือนเดิม C กลับมานิดหนึ่ง D D A C D นะครับครูตัวจะเล่นให้ดูก่อน แบบแรกนะครับตั้งบนนะ ป้ายD A C D D A C D ไปเรื่อย นิ้วโป้งอย่างเดียวก็ได้ หรือเปลี่ยนนะครับใครนิ้วโป้งไม่ได้แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นนิ้ว I กับนิ้ว M อย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าใครจะใช้ pick ก็ได้นะครับ pick คือตรงนี้นะครับ แอดมินเช็คเสียงให้ด้วยนะไม่รู้ว่าแน่ใจบอก สับนะครับ เบิ้ลก็ได้ตึ๊ดตึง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 แล้วแต่ชอบนะครับ จุดนี้แล้วแต่ชอบนะครับเจ้านิ้วโป้งอย่างเดียวหรือว่านิ้วไอกับ นิ้วเอ็มหรือว่ากับ pick ก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวะเบสต้องเป็นอย่างนี้ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ฮะ นะครับลองเล่นให้ไม่ชิน ลองเล่นให้ชินเนาะพอเราได้จังหวะแบบนี้แล้วนะครับก็เวลาฝึกนะครับก็พยายามนะครับ move เบสก่อนตึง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 แล้วปากท่องกันเลยตึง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 ท่องไปตามนะครับเพราะว่าจังหวะนี้นะครับเราต้องอาศัยหลักการเกาะจังหวะด้วยนะเกาะจังหวะหมายถึงว่าเราต้องเกาะจังหวะเบสหรือ rhythm นะตึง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  rhythm มันก็คือจังหวะเบสนั่นเองนะครับทีนี้ครับเราจะตีคอร์ดได้แล้วนะครับเราจะตีคอร์ดได้แล้วทีนี้มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการดีดลง ลงขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นการแตะสายอย่างนี้เนาะ คุณตัวจะดีดลงให้ดูก่อนลงขึ้นแตะขึ้นลงลงนะครับทีนี้มันก็จะลิงก์กับด้านบนนะครับเช่นตึง ตึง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 อ่ะตึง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 ทีนี้มาดู เวลาเราฝึกนะครับ1และ2และ3 4 1และ2และ3 4ข้างบนตึงและ2และ3 4ตึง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  ตึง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 อย่างนี้นะทีนี้นะครับครูตัวจะพามาฝึกตัวนี้ก่อนอาจจะเล่นเป็น D minor อย่างนี้ก่อนนะครับลง ลงขึ้นแตะขึ้น ลง A C ก็ได้นะครับหรือว่าลงขึ้นแตะขึ้นลงลงลงขึ้นแตะขึ้นลงลงอยู่ในคอร์ด D minor อย่างเดียวก่อนก็ได้เนาะD minor อย่างเดียวก่อนนะครับหรือว่าจะเล่น D นะครับตัวนี้ก็ได้ หนึ่งเป็น D นะครับ D นะครับ A นะครับ C D ตัวนี้ ลงขึ้นลงขึ้น A ลงขึ้นฉับขึ้นนะครับเป็น ตรงนี้จะเป็น A minor ตรงนี้จะเป็น C นะครับแบบนี้ก็ได้ได้สองแบบนะครับถ้าลงเล่นแบบ D minor ก็จะเป็นอย่างนี้เล เตเอเตเต เลเอเต ลงขึ้นแตะขึ้นลงลงลงขึ้นแตะขึ้นลงลงเวลานับจังหวะ1และ2และ3 4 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 1และ2และ3 4นะครับต่อไปครับแล้วก็แบบฝึกหัด pattern นี้มาใช้โดยการเอา D minor แล้วก็เอา A minor กับ C มาด้วยเช่นแบบนี้ครับ นะครับจังหวะ3กับ4จังหวะ A มา3จังหวะ C มา4แล้วก็ลงมา D เป็น1เราจะได้อย่างนี้ครับทีนี้ครับ1และ2และ3 A C C แล้วก็ลงมา D 1และ2และ3 4 1และ2และ3 4 1และ2และ3 4 1เนาะที่นี่มาดูนะครับไปเลย ไป คุณตัวจะเล่นดีไม่ได้อย่างเดียวก่อนนะ ตึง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 ชาบชับ ตึง โป้งโป้งชี้ชี้โป้งชี้ ลงขึ้นฉับขึ้นลงลงลงขึ้นฉับขึ้นลงลงหรือว่าจะท่องเป็นโป้งชี้โป้งชี้โป้งโป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับเช่นคุณตัว ท่องเป็นแบบนี้เลยนะครับไปโป้งชี้โป้งชี้โป้งโป้งโป้งชี้โป้งชี้โป้งโป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับใส่คอร์ด A minor กับ C เข้าไปนะมันก็จะเป็นอีก pattern หนึ่งที่ไพเราะมากขึ้นนะครับ ไป ฮะ ฮิชะ พอได้แล้วนะครับบางคนอาจจะใช้ pick แทนก็ได้นะครับ เบสสลับเบส ตึงตึงตึง ตึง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 อย่างกันนะ D A C D D A C D A D A C D D A C D A D A C D เราจะเล่นแบบแหล่ก็ได้ครับถ้าแหล่จังหวะเดินอย่างนี้ ตึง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 อ่ะตึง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 ถ้าสามช้านะครับสามช้าเป็นตึงอ่ะตึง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  ตึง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 ก็ได้นะครับ ตึงตึงแบบแหล่ ที่เขา นะครับ น่าจะถูกใจนะครับมือใหม่ที่เป็นผู้สูงวัยทุกท่านนะครับหรือว่า มือเก่าก็สามารถเล่นได้นะครับ pattern นี้มันก็ผ่อนคลายความเครียดไม่ได้เป็นการเล่นแบบ หนักหน่วงอะไรนะครับโน้ตก็ไม่ได้ยากเนาะสัดส่วนโน้ตมีแค่นี้ครับตึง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 คอร์ดก็มี D minor ครับซึ่งเป็นคอร์ดในเนาะ D D A แล้วก็ C D นะครับใครเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันก็ D D ขึ้นฉับขึ้น D D D ขึ้นฉับขึ้น D D ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าใครดีไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปใช้ pick นะครับให้ฝึกแบบตัวก่อนโป้งชี้ชับชี้แล้วก็โป้งโป้งโป้งชี้ชับชี้โป้งโป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออยู่ในคอร์ดเดียวก็ได้โป้งชี้ชับชี้โป้งโป้งโป้งชี้ชับชี้โป้งโป้งนะครับหรือว่าโป้งชี้ชับชี้ A C D ชี้ชับชี้ A C E G sharp G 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 A G นะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับ มาดูครับ นะครับ มีคำถามไหมแอดมินนะครับแอดมิน หลับ <laughs> สงสัยวันนี้เรียนหนักครับแอดมินหลับอ่ะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับครูตั๋วก็เดี๋ยวจะพักไว้เพียงเท่านี้นะครับแบบวันนี้เนาะส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยมีข้อสอบถามแล้วก็มีข้ออยากแนะนำหรือว่าอยาก ส่งคำถามเข้ามานะครับก็รบกวนใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับไลน์เบอร์โทรครูตั๋วก็อยู่ข้างใต้โพสต์นี้นะครับ add ไลน์ ID ก็อยู่ใต้แอดนี้นะครับหรือว่าจะทักมาในเฟซบุ๊กเขาเรียกว่าอะไรแฟนเพจเนาะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวครูตั๋วมาตอบเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วก็แบบฝึกดีๆสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็มือใหม่ทุกๆท่านนะครับเกี่ยวกับการฝึกกีตาร์เนาะวันนี้ครูตั๋วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ